สวัสดีค่ะวันนี้จะมาใช้คำ svenska uttryck คำหนึ่งที่ใช้กันค่อนข้างมากที่สุดในชีวิตการทำงานและชีวิตประจำวันนะคะ นั่นก็คือนะคะคำสุภาษิตหรือคำพังเพยนะคะของคนสวีเดนนะคะ Det gäller att hålla tungan rätt i mun นะคะมาดูกันว่ามันคืออะไรอีหยังวะ มันคืออะไรมาดูกันนะคะการกระทำนะคะทุกอย่างนะคะเริ่มต้นตั้งแต่การพูดจานะคะต้องใช้คำพูดที่ถูกต้องคิดกลั่นกรองก่อนแล้วเอามาพูดนะคะ ไม่ส่งผลร้ายกับตัวเราเองภายหลังนะหรือ คำพูด ของเราอาจแปลไปในทางที่ผิดทำให้ผู้อื่นเสียหายแล้วก็มีผลกระทบ ที่ไปในทางลบให้กับตัวเราเองนะคะ รวมถึงการทำงานหรือทำอะไรก็ได้นะคะในชีวิตประจำวันของเราทุกอย่างจะต้องมีหลักการมีระเบียบแบบแผนควบคุมไปในทางที่ถูกต้องและมีการเรียนรู้ที่แน่ชัดแน่นอนนะคะ และไม่ประมาทกับสิ่งที่เราทำซึ่งจะอาจจะส่งผลเสียให้กับผู้อื่นและตัวเราเองได้นะคะ เอ่ออย่างเช่นอาชีพทุกๆอาชีพทุกๆสาขานะคะจะต้องมีการเรียนรู้ที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกนะคะอย่างเช่นเป็นพ่อครัวก็จะรู้ว่า จะอบของนึ่งของต้มใส่เกลือใส่น้ำตาลปริมาณเท่าไหร่ มีวิธีการที่ถูกต้องนะคะ การขับรถนะคะขับข้างไหนขับอย่างไรต้องทำให้ถูกต้องนะคะแล้วก็อย่างเป็นอาชีพพยาบาลก็จะต้องมีการ ให้ยา ที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าเอายาของคนที่เป็นโรคหัวใจไปให้กับคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือเอายาของคนที่เป็นโรคเบาหวานไปให้คนเป็นโรคหัวใจอย่างนั้นมันก็เป็นอะไรที่ผิดทำให้คนไข้เสียชีวิตไป มันก็เป็นอะไรที่เราไม่มีtungan rätt i mun นั่นเองนะคะ